เนี่ยครับทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงกันแล้วครับศาลหลักเมืองจังหวัดพัทลุงครับจะขึ้นไปไหว้กันเลยครับผมปะไปกัน นี่ครับทุกคน เรากำลังเดินขึ้นไปครับ โอ้ บันไดดีมากเลยครับ เดินสะดวกสบายครับ โอ้นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบระหว่าง การเดินทางทุกคนขึ้นบันได ไปสู่ด้านบนครับทุกคนไป ต่อ เออ ร่มรื่นชื่นใจครับ บรรยากาศดีจัง วิวเมือง จังหวัดพัทลุงครับ โอ้นู่น เนี่ยครับทุกคนในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงครับผม สวยงามมากเลยครับ ศาลหลักเมืองจังหวัดพัทลุงครับ อยู่บนควนเขาเล็กๆครับตั้งอยู่บนที่สูง บริเวณนี้ ที่เป็นเกาะอิฐถือปูนนี่ก็น่าจะ เป็น ที่ตั้งเก่าครับ ครับทุกคนคาถาบูชาพระหลักเมืองของเราครับตั้งนะโมสามจบ แล้วก็สีโรเมเทพเทวานังพระหลักเมืองเทวานัง ทูปะทีปะจะปุพังสักการะวันทนัง สูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังสัปปริวรังอุทกังวรังอาคันชันตุปริพุนชันตุสัพพทาหิตายะสุขายะสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุ อาโรคเยนะสุเขนะจา สาธุครับทุกคน เก็บภาพสวยๆภาษาบาลีมงคล มาฝากทุกคนกันครับ สาธุเดี๋ยวเราขึ้นไป กราบไหว้ขอพรพ่อหลักเมืองกันครับ ไป สวยงามมากเลยครับทุกคน นี่ครับเสาศาลหลักเมือง จังหวัดพัทลุงของเราครับ แล้วก็จะมีงาน บวงสรวง ในวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก เป็นคืนแรกนะครับ ถ้าทุกคนมีโอกาส ก็ มา ร่วมงาน ทำบุญ มีมหรสพร้านค้าขายของ ของกินของใช้มากมายเลยครับ มาชมกันนะครับบรรยากาศแล้วก็ทำบุญกัน นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศ โดยรอบ ในวันนี้ครับผม นี่ครับแล้วก็จะมาร่วมทำบุญกัน ตามกำลังศรัทธาของเรานะครับ ได้สามสิบบาท พรึบเอาไม่ลงครับทุกคน นี่ครับอนุโมทนาสาธุนะครับ ลมเย็นสบายครับผมทุกคนครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่ร้อนดีครับอืม อากาศดีมากเลยครับทุกคนในวันนี้ อืม ทุกคนครับสวยสุดขีดแล้วครับ อ๋อ ต้องลมพลิ้วไหว สดใสสวยงามครับ อือหือ เห็นแล้วสบายตาสบายใจจริงๆครับทุกคน โลกนี้แสนโสภา น่ารื่นรม ชมความงาม ธรรมะคือธรรมชาติครับทุกคน ตอนที่เรายังมีลมหายใจกันอยู่ เราก็ สร้างสรรค์ดีๆให้แก่ตัวเองและสังคม สร้างคุณงามความดีเราเกิดมาเพื่อ หาทางพ้นทุกข์สร้างบารมีหาทางพ้นทุกข์เข้าสู่พระนิพพานกันทุกดวงจิตเลยนะครับ อืม นี่อ๋อ นี่ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
But I've never seen clearer.
พี่แตน
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
ทุกคน ครับคลิป นี้ก็ คงจะอิ่มบุญอิ่มใจกันไม่น้อย
I like to be my own worst enemy.
ขอบคุณทุกคนนะ ครับที่เข้ามา
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep trying everything.
ติดตามรับชมเป็น กำลัง ใจกดไลค์กดแชร์ให้กันโดยเสมอ มา
See you in the next life, have to be a better me.
แล้วทริปหน้า พบกันใหม่นะครับ
I don't think that my head's on straight.
ว่าเราจะ ไปที่ไหนกัน ต่อ
Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
สำหรับทริปนี้ขอให้ ทุกคนพบแต่ความดีและ
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
มีความสุขอันยอง
Better change my mindset, meditate. It's